SCP 173 ตอนที่1จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย SCP 173ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้เนี่ย ตอนแรกเป็นกำแพงSCP น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง SCP 173มันต้องจ้องตา เราต้องจ้องตา ยังไงนะ
เปิดโทรศัพท์ภาษาให้หน่อย
หลับตา
ก็เปิดภาษา
เอ้ย เมื่อกี้ไปอยู่ตรงนั้น เมื่อกี้ไปอยู่ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ นั่นนะสิ โอ้ยช่วยด้วยอ่ะ อืม ติ้งดอง นอนอยู
แก้วมาเถอะ
ที่นี่ โอ้ยแดงเยอะ ไปละทำการสะอาดพื้นต่อ